สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟสบุ๊ค ครับก็มาดู ข้อมูลนะครับสูตรเลขวิ่งบนนะครับตัวเดียวที่เดินต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้มีสถิติอยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 งวดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ให้วิ่ง4นะครับสำหรับสูตรนี้ก็ เข้าไปที่หลัก ร้อยบนนั่นเองนะครับก็เป็น ข้อมูลนะครับหนึ่งแนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ได้นำไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับ สูตรนี้มีวิธีการคำนวณนะครับโดย ใช้หลักแสนนะครับจำนวน1ครั้งนะครับ หลัก10บนนะครับ1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างจำนวน2ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลักหน่วยนะครับ เลขหน้าครั้งที่2นะครับ1ครั้งจากนั้นบวกด้วยเลข1คงที่นะครับ มีตัวเลขนะครับตัวเดียวที่บวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับเป็นหลักหน่วยล่าง3บวก3เท่ากับ6นะครับมาเริ่มกันบวกหน่วยงวดแรกนะครับ8บวก3 11นะครับ11บวก8 19 19บวก6 25 25บวก8 33 33บวก8เท่ากับ41 41บวก1ได้42นะครับ3ตัวบนออก4 2 2เข้า10และหน่วยนะครับงวดที่2 8บวก2เท่ากับ10 10บวก2เท่ากับ12 12บวก8ได้20 20บวก9ได้29 29บวก2ได้31 31บวก1ได้32 3ตัวบนออก270นะครับเข้า2หลักร้อย งวดที่3 4บวก7ได้11 11บวก0ได้11 11บวก0ได้11 11บวก2ได้13 13บวก3ได้16 16บวก1ได้17นะครับ3ตัวบนออก7 8 7เข้า7หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย งวดที่4 1บวก8ได้9 9บวก7ได้16 16บวก2ได้18 18บวก0ได้18 18บวก3ได้21 21บวก1ได้เท่ากับ22 3ตัวบนออก2 7 2เข้า2หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับงวดที่5 5บวก7ได้12 12บวก2ได้14 14บวก6ได้20 20บวก0ได้20 20บวก8ได้28 28บวก1ได้29 3ตัวบนออก5 7 9เข้า9หลักหน่วย งวดที่6 6บวก7ได้13 13บวก9ได้22 22บวก8ได้30 30บวก6ได้36 36บวก5ได้41 41บวก1ได้42 3ตัวบนออก9 7 2เข้า2หลักหน่วยนะครับต่อมางวดที่7 งวดที่ 7 2บวก7ได้ 9 9บวก2ได้ 11 11บวก0ได้ 11 11บวก1ได้ 12 12บวก3ได้ 15 15บวก1ได้เท่ากับ 16 3ตัวบน 8 6 1 เข้าที่ 6 หลัก 10 ต่อมางวดที่ 8 6บวก6ได้ 12 12บวก1ได้ 13 13บวก4ได้ 17 17บวก0ได้ 17 17บวก7ได้ 24 24บวก1ได้เท่ากับ 25 3ตัวบน 5 1 7 เข้า 5 หลักร้อยนะครับต่อมางวดที่ 8 8หรือ 9 นะ งวดที่ 9 นะครับ7บวก1ได้ 8 8บวก7ได้ 15 15บวก8ได้ 23 23บวก0ได้ 23 23บวก3ได้เท่ากับ 26 26บวก1ได้เท่ากับ 27 นะครับ3ตัวบน 7 2 5 เข้า 7 หลักร้อยนะครับแล้วก็งวดที่ 9 5บวก2เท่ากับ 7 7บวก5ได้ 14 14บวก0ได้ 14 14บวก0ได้ 14 14บวก8ได้เท่ากับ 22 22 โทษที5บวก2ได้ 7 7บวก5ได้ 12 12บวก0ได้ 12 12บวก0ได้ 12 12บวก8ได้ 20 20บวก1ได้ 21 ได้ 1นะครับ3ตัวบน 2 6 1 เข้าที่ 1 หลักหน่วยนะครับเป็นงวดที่ 10นะครับทีนี้งวดที่ 11 9บวก6ได้ 15 15บวก1ได้ 16 16บวก8ได้ 24 24บวก3ได้ 27 27บวก7ได้ 34 34บวก1ได้เท่ากับ 35นะครับได้ 5 3ตัวบน 7 5 0 เข้าที่ 5 หลัก 10งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 12นะครับ0บวก5เท่ากับ 5 5บวก0เท่ากับ 5 5บวก6ได้ 11 11บวก6ได้ 17 17บวก6ได้ 23 23บวก1ได้เท่ากับ 24นะครับ3ตัวบนออก 4 7 5นะครับ วิ่ง 4 เข้าไปที่หลักร้อยบน ในงวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ก็มาคำนวณนะครับกันในงวดวันที่16 กันยายนนะครับ 2564 นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูผลหวยลาวแล้วก็หวยฮานอยนะครับในตอน ท้ายคลิปเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ใช้ผลรางวัลที่1นะครับ114475นะครับ114475รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างเป็น79รางวัลเลขหน้าครั้งที่2นะครับ302 ใช้หลักแสน1ครั้งนะครับหลัก10บน1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย1คงที่นะครับ9บวกกัน2ครั้งได้18จากนั้นบวกกันนะครับ1บวก7ได้8นะ8บวก5ได้เท่ากับนะครับ13 13บวก8ได้เท่ากับ21 21บวก3ได้เท่ากับ24 24บวก2ได้เท่ากับ26 26บวก1ได้เท่ากับ27นะครับโอ้เลข7นะยังร้อนแรงนะครับ นะ มีวิ่ง7นะครับอ่ะเป็นข้อมูลนะ แรกนะครับสำหรับเลขวิ่งในงวดนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเป็นเลข7นะจะมาอีกหรือไม่นะครับ7นะ ก็เป็นนะครับข้อมูลแนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ได้ลองไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับในเบื้องต้นนะวิ่ง7นะครับอ่ะทีนี้มาดู ผลนะครับ หวยลาวและก็หวยฮานอยนะครับทั้ง3รอบนะเมื่อวานนี้กันเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นที่ หวยลาวนะครับ หวยลาวเมื่อวานนะครับเลข6ตัว131734นะครับ1 3 1 7 3 4เลขวิ่งรูด ไม่มานะครับหลุดไปนะเป็นนะครับ17ตัวที่เป็นเลขคู่ชนนะครับมาด้วยกันนะครับดังนั้นหวยลาวเมื่อวานนะหลุดไปนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ต่อมาเป็นฮานอยรอบพิเศษนะครับฮานอยรอบพิเศษ3ตัวบนนะครับ ฮานอยรอบพิเศษนะ901นะครับ55 01นะครับเป็นตัวคู่ชนที่มาด้วยกันนะครับดังนั้นได้เฉพาะนะเลขวิ่งนะครับ9นะที่มาหลักร้อยเท่านั้นนะครับฮานอยรอบพิเศษนะ ฮานอยรอบปกตินะครับ3ตัวออก764นะครับเห็นเลขวิ่งแล้วนะ764นะครับแล้วก็2ตัวล่าง70นะ อ่ะมา70นะครับตัวไม่ได้เน้นนั่นเองนะครับดังนั้นก็เข้าไปที่2ตัวล่างนะครับ0 7 7ได้วิ่งนะครับทั้งบนล่างนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน สุดท้ายนะครับฮานอยรอบ VIP นะครับ452นะครับ452 2ตัวล่างเป็น00นะครับ วิ่ง5มานะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ0เป็นตัวที่ไม่ได้เจาะ2นะครับตัวเจาะมานะครับรับเต็มๆเลยนะครับ52นะ เพื่อนๆที่ติดตามนะครับฮานอยรอบ VIP นะครับก็ได้ไปนะครับ เมื่อวานเข้า2นอยนะครับฮานอยรอบปกตินะ70นะครับตัวไม่ได้เน้นแล้วก็ฮานอยรอบ VIP นะครับเข้า52 2ตัวบนนะครับเน้นด้วยนะวันนี้มาดูกัน นะครับทั้ง3รอบเช่นเคยนะครับวันนี้หวยลาวไม่มีนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ เริ่มที่ข้อมูลแรกวันนี้นะครับฮานอยรอบพิเศษ วันที่3กันยายนนะครับปี 2564 นะ วันนี้ ขอให้มาทั้ง3หน่อยเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ฮานอยรอบพิเศษวันนี้นะครับ เลขเด่นเป็น890นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ890นะ เน้นวิ่งรูดไปที่8กับ9นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเน้นวิ่งรูดไปที่8กับ9นะครับส่วนตัวเลขที่นะครับจะมาจับชุดกับ8 9นะครับก็มี1 2 3นะครับ1 2 3 4 5 6ตัวที่คาดว่าจะมานะครับผมก็จะเป็นนะ2 3นะครับแล้วก็4 5นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็จับชุดเป็น2 8 2 8 3นะครับ8 4 8 5 9 2 9 3 9 4 9 5นั่นเองนะครับมาที่ฮานอยรอบปกติกันต่อนะครับ วันที่3ฮานอยรอบปกติเลขเด่นเป็นนะครับ7 8 9นะครับตัวเลขออกมาใกล้เคียงกันนะครับ เน้นวิ่งรูดนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านไปที่นะครับ7กับ8นะครับส่วนตัวเลขที่ นะครับที่จะมานะ เป็นตัวประกบนะครับ012นะครับ3 6 9 เด่นที่ 1 2นะครับ3และก็6นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็เป็น 71 72 73 76นะครับ81 82 83 86นะครับแล้วก็0กับ9นั้นก็ให้ติดไว้เป็นตัวรองนะสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ มาที่รอบสุดท้ายนะครับฮานอยรอบ VIP วันนี้นะครับขอให้แตกขอให้ปังขอให้เป๊ะขอให้มานะทั้ง3หน่อยนะครับนะเป็นของแถมตอนท้ายคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ที่ชื่นชอบนะครับข้อมูลหวยต่างประเทศนะครับ ฮานอยรอบ VIP นะครับ เลขเด่นเป็น890นะครับ เน้นจอวิ่งรูดไปที่9กับ0นะ ตัวที่ คาดว่าจะมานะครับคู่กันก็จะเป็นนะครับ1 2 3นะครับ6 7 8 0123นะครับ0123 0123นะเป็นตัวเลขนะครับที่น่าจะใช้งาน3หน่อยนะเพื่อนๆนะ0123นะครับชนด้วย789นะ789นะครับแล้วก็มี6นะติดมา1ตัวนะครับก็ เป็นตัวเลข3หน่อยไปจับชุดหมุนวนกันดูนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบ3หน่อยนะครับก็จะเด่นอยู่ที่1 2 3นะครับนะ1 2 3แล้วก็นะครับชนด้วยนะ6 7 8 9นะครับนะเราไปใช้งานดูนะ3หน่อยนะเพื่อนๆนะ นะครับ เด่นอยู่ที่นะครับ2กับ3นะครับแล้วก็6กับ7ดังนั้นจับชุดกันก็จะได้92 93 96 97นะครับ02 03 06 07นั่นเองนะวันนี้ก็ขอให้แตกขอให้ปังทั้ง3ฮานอยนะครับจะได้มี เงินทองนะครับใช้กันในรายวันนะในช่วงที่สถานการณ์โควิดยังคุกรุ่นอยู่นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนำไปวิเคราะห์พิจารณาตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็น ของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ